สวัสดีค่ะ อยู่กับต่อปากต่อคำกับคุณริต้านะคะ
เย้
เราอยู่กับตัวแม่ของสระบุรี เราจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆของพี่มอร์ฟีนกันว่าวันนี้จากแม่ค้าออนไลน์
ถูกต้อง อือหือ
สู่ PD สาวของสระบุรีผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงและพลิกผันประวัติศาสตร์ของสระบุรีไป
อืม เอ อ สระบุรีอยากได้นางงามแบบไหนแบงค์บอกเอาแบบนี้ คือต้องบอกก่อนเนาะว่าเวลาเรามองเด็กอะมามองแค่ความสวยอะโอเค
ค่ะ
ความงามมันไม่ได้อยู่แค่รูปลักษณ์เนาะ
ค่ะ
ความงามอยู่ที่บุคลิก การเดิน การพูด ความเป็นตัวเอง ความจริงใจ ความ joy ความม่วน ทุกอย่างมันคือความงามหมดเลย
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยมองแค่ว่ามองแค่รูปสวยไม่ได้มันต้องสัมผัส ถามว่ามีคนสวยแบบถูกใจไหมคนสวยถูกใจเยอะมาก แต่แค่ว่าเข้ามาแล้วจะมีความเป็นตัวเองมีเสน่ห์สำคัญที่สุด หน้าไม่ต้องสวยมากก็ได้ แต่เสน่ห์ต้องมานะ
อืม
ยืนกัน10คนอิงฟ้าไม่ใช่คนที่สวยที่สุด แต่อิงฟ้าเป็นคนที่มี sex appeal สูงมาก
อ่าคาริ
จริง
มี charisma มีแบบ
สมา ออร่า
รู้สึกเลยอะว่าคนนี้มันจึ้งออกมา
ก็เห็นบอกว่าปีเนี้ยสระบุรีจะไม่ได้มาโบโบเบ้เบ้นะ ฉันจะไม่ได้ไปยืนตบมือเป็น
ถูก
top 77 นะจ๊ะ
ไม่ม
No at least top 10 คือเป้าหมาย
ี
จริงๆอะไม่อยากไปกดดันว่าเธอจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอาถามว่าเป้าหมายพี่อะมาทำตรงเนี้ยฉันจะเอามงทองให้สระบุรีไหมคือทุกคนอยากได้
อ่ะ อ่า
แต่นั่นคือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องเอาห้ำหั่นให้ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
คิดแค่ว่าเราทำในเวอร์ชันที่ดีที่สุด อยากมีเวทีที่แบบจัดงานจึ้งๆ มีนางงามเต็มพรึบอลังการอยากทำเวทีเวทีที่รู้สึกว่าเนี่ยคือแบบที่เราต้องการตายตาหลับแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเต็งถึงมง ไม่มงใหญ่อะโอเคเราทำเต็มที่เราอยากได้แหละมงใหญ่ แต่ถ้าไม่มงใหญ่ไม่เป็นไร เราอยาก สานฝันจริงๆคำที่พูดในวันแถลงข่าวอะเราคิดกันเอง แล้วทุกคำมาจากใจจริง ๆ แล้วมีเป้าหมายเหมือนกันจริง ๆ ว่าฉันไม่ล็อกนะ มาเอาคนที่มีฝันจริง ๆ แล้วอยากมาทำกับฉันจริง ๆ แล้วฉันจะทำให้มันดีที่สุดสำหรับทุกๆ คน เลื่อนผ่านฟีดใครฉันจะแชร์ ฉันจะช่วยผู้หญิงทุกคน เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนเคยเป็นคนคนนั้นที่อยากมีฝันแต่ฉันเป็นไม่ได้
แล้วเห็นบอกว่าใครที่เข้ารอบไปเนี่ย39 คนนี่แจกเงินกันคนละหมื่นจริงหรือเปล่า
แน่นอน
แน่นอนอาทิตย์แรกเลยนะที่เริ่มทำงานกันเราถามแบงค์ว่าแบงค์พี่ขอการบ้านให้แบงค์
ค่ะ
list มา
อืม
สิ่งที่นางงามต้องการในการมาประกวดอะลึกๆเนี่ยนางงามต้องการอะไรสองคือพี่เลี้ยงต้องการอะไร เราพอจะ support อะไรได้บ้าง ในเมื่อแบบทุกคนมาเราจำเป็นจะต้องใช้ลูกของเขาเนี่ยเพื่อสปอนเซอร์เราอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเป็นการตอบแทนจากกองว่าเธอมาช่วยเราเราช่วยเธอแล้วกันเอาไปเลยคนละหมื่น เมื่อก่อนจนขนาดที่ว่าถ้าเห็นบ้านพี่สมัยแบบว่าพี่เริ่มมายังไงอะทุกคนจะตกใจ
อืม
ใครว่าจนแล้วมาดูฉันอะฉันจนมากต้นทุนคือตัวเองแต่ว่า
ค่ะ
เงินทองติดลบคือต้องพูดเลยว่าติดลบสิ่งที่ไม่ติดลบคือสิ่งที่เป็นตัวเอง
อืม
ค่ะ
เพราะเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถ
อ่า
เป็นคนที่พอเวลาเจอปัญหาสิ่งแรกที่จะคิดเลยคือว่าอะไรเงื่อนไหนปลดได้ง่ายที่สุดก่อนทุกข์แล้วได้อะไรพรุ่ง
อืม
ก็ไม่ได้อะไร
นี้ก็ต้องจ่ายเขาอยู่ดี
ถูก
นี่อ่ะเป็นหนี้อ่ะพรุ่งนี้ก็ต้องจ่ายเขาอยู่ดี
ค่ะ
ทุกข์นอนร้องไห้แล้วได้อะไรก่อนครั้งหนึ่งทำร้านอาหารร้านอาหารโดนไฟไหม้หม้อแปลงระเบิดแล้ววันต่อมาคือเราเป็นเงินหมุนเนาะลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ยจองแบบหลายสิบคน
อืม
ค่ะ
เป็นบริษัทมาจองทำยังไงก่อนพี่บอกว่าเคลียร์ร้านให้สะอาดที่สุดแล้วก็เอาที่ปั่นไฟมาแล้วทำให้ไฟดำเนินการได้อะเพื่อที่จะขายคนกลุ่มนี้แล้วเพื่อที่เราจะได้เงินคืนมาก่อน
อืม แต่ตอนนั้นคือไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้ข้างหลังตรงห้องครัวไปแล้วชี้บอกทุกคนว่าทำอะไรได้ก่อน
อ่า
3-4 โมงเย็นเราจะต้องเคลียร์ทุกอย่างเสร็จพร้อมรับลูกค้าถ้ามันมองแบบโอ๊ยฉันไฟไหม้ฉันเศร้าฉันทุกข์แล้วพรุ่งนี้ลูกค้ามาไม่ได้เงิน
อ่า
ก็จบเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่มีปัญหาอะไรอ่ะแก้ก่อนจุดเล็กที่เราแก้ได้แล้วมันจะค่อยๆเงื่อนต่อไปมันก็จะได้สุดท้ายเราก็จะผ่านไปได้หมดแต่ถ้าการที่จ่อมจมอยู่ความทุกข์อ่ะไม่มีพลังมากพอเราก็จึงพาตัวเองดำดิ่งไปมากกว่าเดิมมันก็จะขึ้นมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ใช่ป่ะว่าเราเป็นยังไงมาเหมือนแบบ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนที่บอกว่าอย่ามาบูลลี่ฉันฉันตัวดำก็เธอดำอ่ะจะให้พูดไงก่อนคำว่าดำไม่ใช่คำหยาบคาย
ค่ะ ถูกต้อง
แค่เราต้องยอมรับมันไม่ให้ได้ถ้าเรายอมรับในตัวเองได้ใครจะมาพูดอะไรเราเรายอมรับมันแล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดนางงามทุกคนเนี่ยที่มาประกวดเนี่ยทุกคนสวยในแบบของตัวเองหมด
อ่ะ อ่า
เวลาใครมาบอกว่าน้องคนนี้ดำน้องคนนี้เตี้ยก็มันไม่ใช่คำด่ามันคือคำนิยามว่าเขาเป็นยังไง
อ่ะ
ฟังความเยอะ
เราเห็นพี่ฟีนบอกว่าเนี่ยที่เลือกมาทำมิสแกรนด์อีกอย่างหนึ่งคือเราเห็นว่าพี่ฟีนอะเห็นว่าแบบน้องๆหลายๆคนนะสู้เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิต
จริง
อืม
พี่ฟีนก็เริ่มมาจากจุดเล็กๆเหมือนกันจากไม่มีจากชีวิตติดลบแล้วก็อยากให้แบบน้องๆมีถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
อืม ใช่ เคยติดลบขนาดที่ว่าแบบตัวเองป่วยไม่สบายอาการหนักไข้ขึ้นแต่ทั้งบ้านมีเงินแค่500คือเงินของตัวเอง
ค่ะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่ฟีน
ม.3 15ทั้งบ้านมีเงินอยู่แค่500แล้วถ้าจะไปโรงพยาบาลนะพ่อต้องใช้เงินของเราที่เราเก็บไว้500
อืม
บาท
ค่ะ
ไม่ไปโรงพยาบาลนะทั้งที่แบบป่วยนะโอ้พูดแล้วก็น้ำตาจะไหลคือต้องยอมให้พ่อเอาเงินนั้นไปอ่ะ
อืม
เพื่อรักษาตัวเองทั้งที่แบบคือมีแค่500อ่ะ
อืม
แบบ วันเนี้ย มันทำตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
น้องๆหลายๆคนก็มาวิ่งมาหาโอกาสอะพี่ฟีน
พี่ฟินเลยพูดเลยว่าพี่ฟินไม่ทาบนางงามดังนะ พี่ฟินไม่ล็อกนะ พี่ฟินอยากให้โอกาสผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆ แล้วพี่ฟินจะพาให้เขาประสบความสำเร็จไปแบบสิ่งที่เราเคยทำมาเราจะถ่ายทอดให้เขาหมดเลย อันนี้คือ ถ้าลบมาแล้วจะเข้าใจว่าแบบ มันไม่มีอ่ะแล้วคือวันหนึ่งอ่ะสมมุติว่าเราจะได้โอกาสแต่มีคนมาคว้าโอกาสไปทั้งที่มันควรจะเป็นของเราอ่ะ
อืม
พอเราไม่มีอย่างเงี้ย มันทุกข์ขนาดไหนเงี้ย
คืออยากจะบอกว่าที่มาทำตรงนี้ด้วยอ่ะเพราะว่าอยาก support
อืม
พี่เลี้ยง เพราะเราเป็นพี่เลี้ยงนางงามเรามีนางงาม
อืม
อืม
เนาะ
ค่ะ
เรารู้ว่านางงามอ่ะบางคนเหนื่อยขนาดไหนเราอ่ะ
ค่ะ
อืม
เคยลำบากอะไรมาแต่บางครั้งอ่ะเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปถึงจุดที่เราเป็นคนจัดงาน
อืม
อืม
แต่วันนี้ได้โอกาสจากพี่ฟีนเราก็รู้สึกว่าประสบการณ์ที่เรามีเราเคยอยากได้อะไร
อืม อืม
พี่เลี้ยงอยากได้อะไร
อืม
ขาดตกบกพร่องตรงไหนเพราะพี่เลี้ยงอ่ะไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันนะ
อืม
เด็กบางคนไม่มีเงินเลย
อืม
จะไปส่งนางงามยังไงอ่ะเราเลยรู้สึกว่ามันมีเด็กนางงามอีกหลายคนอ่ะที่เป็นเพชร
เขาบอกว่าโอกาสเหมือนยามเช้า
อืม
รู้สึกแต่อีกทีก็สายซะแล้ว
อืม
ทุกๆวินาทีที่เรามีโอกาสไว้กับตัวพี่ถึงเป็นคนที่ active ตลอด
ค่ะ
เพราะว่าเวลา moment ที่มีโอกาสอ่ะมันมีเวลาแค่ช่วงระยะหนึ่งเราต้องคว้าทุกๆอย่างไว้ให้มากที่สุดสมมุติว่าวันนี้เรามีโอกาสเป็นผู้เข้าประกวดสระบุรีเรามีโอกาสที่จะ present ตัวเองพี่ฟินหาแสงสุดๆน่ะไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นการพยายามทำให้เด็กมีตัวตนหาแสงให้น้องแล้วถ้าหนูคว้ามันไว้อะวันนี้ต่อให้ไม่มงสระบุรีไปจังหวัดไหนใครก็ต้อนรับใครก็รู้จักเพราะฉันสร้างฐานให้เธอแล้วฉันอยากทำจริงๆเพราะฉันอินฉันมี passion จริงๆความอดทนมันขมขื่น มันเหนื่อยมันทรมานแต่ผลของมันหวานชื่นเสมอสุดท้ายแล้วอะ ปลายทางอุโมงค์มีแสงสว่างเสมอไม่ว่าจะสว่างมากสว่างน้อยเราทำทุกวันให้มันดีพิมพ์บอกนางงามทุกวันอะกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะลูกคุณคิดว่าอิงฟ้ามาแล้วดังเลยเหรอเขาสั่งสมมากี่ปีกว่าจะมีคนติดตามเป็นล้านเขาพยายามเท่าไหร่และอิงฟ้าทุกวันนี้เขามีโอกาสขนาดนี้
ค่ะ
เขายังไม่ย่อท้อเลยวันหนึ่ง 4-5 งานไม่เคยบ่นป่วยเข้าโรงพยาบาลเช้ามารับงาน
การประกวดนางงามมันเป็นมากกว่านางงามนะครับเอาจริงๆแล้วการเป็นนางงามอ่ะมันสอนแล้วก็ให้บทเรียนเราหลายอย่างเนาะมีทั้งความอดทนความกล้าหาญการกล้าแสดงออกทุกอย่างมันครอบคลุมกับการคำว่านางงามแล้วล่ะสำหรับน้องที่มีความฝันแล้วก็มีความตั้งใจอ่ะโอกาสมงทองอ่ะมันไม่ยากเลยฝึกฝนตัวเองให้มากแล้วก็ตั้งใจทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำถ้าเรารักชอบในสิ่งที่เราทำอ่ะทุกอย่างมันจะเป็นผลตอบรับกับเราให้แบบดีที่สุดในฐานะพี่เป็นพี่เลี้ยงอ่ะพี่อยากให้น้องบางคนอ่ะบางคนคิดว่ามาประกวดแล้วอยากได้มงเลยอ่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วอ่ะพี่มองว่าถ้าเราพร้อม
อืม
เราไปได้แต่ถ้าบางครั้งเราไม่พร้อมอ่ะประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญครับเราขึ้นไปบนเวทีเราล้มบนข้างบนเราจะพลิกสถานการณ์ยังไง
ค่ะ อืม
บางครั้งเรายังทำตรงนั้นไม่ได้อ่ะแปลว่าหนูยังไม่พร้อมอยากให้น้องๆทุกคนอ่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดแล้วเอาประสบการณ์มาใช้ในวันที่เราพร้อมไม่ต้องรีบ
ค่ะ
การไปประกวดนางงามทุกๆเวทีอ่ะมันจะมีแสงของมันวันนี้เรามีแฟนคลับ1คนเวทีที่2เรามีแฟนคลับ5คนต่อไปอ่ะมันก็จะมีแฟนคลับไปเพิ่มเรื่อยๆ
อ่า มันจะเพิ่มเรื่อยๆเนาะ
ถูกต้องแล้วมันจะมาพร้อมทุกอย่างในวันที่ ถึงเวลาของมันจริงๆ
บอกว่าวันนี้มาทำตรงนี้จะเอาอะไรเอากำไรไหมเอาที่หนึ่งไหมเอาจริงๆทำเพื่ออยากทำสนุกอ่ะ
อืม สนองนี้ตัวเองไงแม่
แต่เนาะพูดตรงๆคำนี้เลยต่อให้วันนี้นางงามฉันไม่มงใหญ่ฉันก็ถือว่าฉันสำเร็จแล้วถ้าฉันทำ final ของฉันแล้วมันอลังการแล้วนะต่อยอดชีวิตยิ่งนั่นคือสุดยอดนั่นคือกำไรแล้วไม่ได้แบบนางงามฉันต้องมงใหญ่เท่านั้นฉันทำอะไรก็ได้ให้นางงามฉันมงใหญ่ไม่ได้ขนาดนั้นเธอเป็นได้เท่าไหร่ส่งเสริมเธอสนับสนุนเธอ support ให้เธอไปไกลที่สุดสมมติว่าเรามองที่ดวงดาวอ่ะ
แล้วถ้านางงามของเรามงใหญ่ล่ะ อ่ะ support เต็มที่
แล้วเราไปไม่ถึงดวงดาวอ่ะเราก็อยู่ท่ามกลางก้อนเมฆสวยๆอ่ะ
อืม
เราพยายามก่อน อย่างที่แบงค์บอกแหละ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่ามันจะดีไม่ดีมันคือประสบการณ์มันคือการเรียนรู้เพื่อที่เราจะพัฒนาตัวเองไปในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า
ค่ะ อืม
วันนี้การที่เราได้เจอคู่แข่งมากมายได้เจอเวทีที่เขาต่อสู้กันแข่งขันกันมากวันนี้โหดมากก็จริงแต่นั่นคือประสบการณ์ที่แบบล้ำค่า
ค่ะ
ถ้ามันง่ายมันก็ไม่มีค่าน้องๆที่ได้แข่งขันกันนะให้น้องๆรู้เลยว่าประสบการณ์เหล่านี้หาเงินที่ไหนซื้อมาก็ไม่ได้
ค่ะแม่
ถ้าสมมติว่ายิ่งแข่งกันเยอะเราก็ยิ่งต้องพัฒนาตัวเองเยอะเพื่อต่อสู้กับ่เขานี่แหละที่จะทำให้เราได้ต่อยอดในความเป็นตัวเองที่ดีที่สุดแล้ววันนี้มันไม่ใช่นางงามคือจุดสุดท้ายของชีวิตอยู่แล้วทุกคนต้องไปต่อเพราะแน่นอนว่าผู้หญิงทุกคนคงไม่จบที่การเป็นนางงามอย่างเดียว
ใช อ่าถูกต้อง
มันมีอะไรที่จะไปต่อยอดให้กับชีวิตมากมายแล้วการต่อสู้แข่งขันและการขับเคี่ยวความเหนื่อยยากตรงนี้แหละมันจะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันแล้วมันจะเป็นภูมิคุ้มกันว่าไม่ว่าเราจะไปทำอะไรอ่ะเราจะแข็งแกร่งแบบที่เราเคยเป็นมาสุดท้ายแล้วนางงามเหล่านี้อาจจะไปเป็นเศรษฐีอาจจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่
อืม อ่ะใครจะไปรู้นะแม่เนาะ
อาจจะไปประสบความสำเร็จในด้านอื่นก็ได้เพราะว่าการผ่านเวทีนางงามได้อ่ะก็สุดยอดแล้วนะ